ฟังแล้วต้องโกรธ น้ำท่วมหาดใหญ่ว่าหนักแล้ว ร้านของเล่นหลักล้านเพิ่งสร้าง สิบ วัน ดันโดนคนในพื้นที่ปล้นไปเกือบ สาม ล้าน ก่อนน้ำจะมาถึง นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ย คุณผู้ฟังครับ สถานการณ์ที่หาดใหญ่ตอนนี้มันเดือดยิ่งกว่าน้ำที่กำลังท่วมอีกนะ คือน้ำยังไม่ทันจะแห้งเลย แต่โจรมันบุกปล้นร้านของเล่นสะสมที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ เอี่ยมๆ ของหายไปเกือบ สาม ล้านบาท คิดดูสิครับว่าถ้าน้ำมันซัดเข้ามาทับอีกที ร้านนี้ก็คือจบเฮ ไม่เหลืออะไรเลย คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามผมนะ ถ้าคุณเพิ่งจะสร้างร้านในฝันของคุณมาได้แค่ สิบ วัน แล้วโดนแบบนี้ก่อนที่น้ำจะไหลทะลักเข้ามากลืนทุกอย่าง ใจมันจะสลายขนาดไหนกันล่ะ แล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องปล้นนะครับ สถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ล่าสุดเช้านี้หนักจริงๆ น้ำเริ่มลดในบางเขตก็จริง แต่ที่เขต แปด ยังวิกฤตหนักมาก น้ำยังสูงเป็นเมตร สอง เมตรอยู่เลย แล้วที่น่าสลดใจคือ มีรายงานร่างผู้เสียชีวิตที่รอการพิสูจน์อยู่เป็นร้อยรายแล้ว ทางจังหวัดสงขลาก็ประกาศใช้พรกฉุกเฉินแล้วด้วย เพื่อจะปราบพวกที่จ้องฉวยโอกาสแบบนี้แหละครับ ตอนนี้มีคนต้องอพยพไปแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ฝนมันตกสะสมมา เก้าร้อย มิลลิเมตร ในเวลาแค่ สามถึงสี่ วัน นายกเทศมนตรีหาดใหญ่บอกว่านี่คือรุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยนะ ชาวบ้านบางส่วนก็เริ่มทนไม่ไหว ลุยน้ำออกมาขอเสบียงกันเอง แต่พื้นที่เขต แปด เนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสุดไปแล้ว ไอ้ตรงย่านเศรษฐกิจเก่าแก่ ตั้งแต่แยกสะพานดำไปจนถึงถนนราชอุทิศ ที่มีทั้งตลาดร้านค้าชุมชนแน่นๆฮึตอนนี้กลายเป็นโซนอันตรายไปแล้วคุณผู้ฟัง เพราะมีรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา มีคนในพื้นที่ยิงปืนขู่ทีมกู้ภัย จนทีมต้องถอนกำลังออกมาตอนกลางคืน ตอนนี้ต้องให้หน่วยซีลเข้าไปปักหลักเฝ้าแล้ว ฮะ นี่มันไม่ใช่แค่น้ำท่วมธรรมดานะครับ มันคือโศกนาฏกรรมที่คน คนด้วยกันเองมาฉวยโอกาสซ้ำเติมกัน ฟังเรื่องนี้ต่อไป รับรองว่าคุณจะอึ้งยิ่งกว่านี้อีก งั้นมาดูกันว่าร้านนี้เกิดอะไรขึ้นก่อนที่น้ำจะมาอ่า คุณผู้ฟังลองฟังเรื่องนี้ดูนะ พูดแล้วก็เศร้าแทน ร้านนี้ชื่อ TOYS Gallery Hatyai ชื่อเท่มากใช่ไหมครับ แต่เจ้าของร้านเนี่ยเขาไม่ใช่คนหาดใหญ่แท้ๆนะ เขามาจากกรุงเทพเลย คือเขามีความฝันตั้งใจย้ายลงมาอยู่ภาคใต้ เพื่อจะมาเปิดร้านของเล่นสะสมแบบพรีเมียม กะจะให้เป็นหมุดหมายของนักสะสมในพื้นที่ ให้ลูกค้าจากมาเลเซียสิงคโปร์ได้มาช็อปกันแบบสบายๆ ไม่ต้องบินไปไกล ร้านนี้เพิ่งจะสร้างเสร็จแบบสดสดร้อนๆเลย แค่ สิบ วันก่อนเกิดเรื่อง กะว่าเดือนธันวาคมนี้จะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว เป็นร้านแรกในหาดใหญ่เลยนะ ที่เน้นของสะสมหายากจริง ๆ อย่างพวก figure หุ่นยนต์ ตุ๊กตา Limited Edition จากญี่ปุ่นจากอเมริกา มูลค่าของในสต็อกทั้งหมดเนี่ย เจ้าของประเมินไว้เกือบ สาม ล้านบาท แล้วที่ตั้งร้านก็คือเขต แปด นี่แหละครับ ย่านใจกลางหาดใหญ่เลย ตรงถนนเพชรเกษมตัดกับราชอุทิศ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่ปกติจะคึกคักมาก มีตลาดสดร้านอาหารเพียบ แต่ตอนนี้กลายเป็นจุดที่น้ำท่วมหนักที่สุด เพราะมันอยู่ใกล้คลองอู่ตะเภาที่น้ำมันล้นตลิ่งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้ว ทีนี้มาดูไทม์ไลน์การปล้น มันเกิดขึ้นก่อนที่น้ำจะท่วมแบบจริงจังซะอีก คือในช่วงคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน โจรมันบุกเข้ามาตอนดึกๆ มันทุบกระจกหน้าต่างร้าน น่าจะใช้ค้อนหรือหินหนักๆ แล้วก็ใช้เครื่องตัดเหล็ก ตัดลวดหนามที่ประตูม้วนออก จากนั้นก็ปีนกำแพงอาคารด้านข้าง ซึ่งสูงสองชั้นนะ ไม่รู้ว่ามันใช้บันไดหรือปีนมือเปล่า เข้าไปกวาดของมีค่าทั้งหมด figure หายากกว่าร้อยชิ้น ชุดโมเดลรถยนต์สะสม กล่องคอลเลกชัน limited ไม่เหลือเลยสักชิ้นเดียว เจ้าของร้านยืนยันเองเลยว่า มันกวาดไปจนเรียบก่อนที่น้ำจะมาถึง คือถ้าน้ำท่วมเข้ามาตอนนั้นเลย ของทั้งหมดก็คงจมน้ำพังไป แต่นี่คือโดนขโมยไปก่อน มันคือโชคร้ายซ้ำซ้อนจริง ๆ อัปเดตล่าสุดคือ น้ำมันเริ่มท่วมเข้าเขต แปด จริงจัง วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สูงสุดคือ สอง เมตร ร้ายจมมิดเลย คือถ้าไม่โดนปล้นของที่เหลือๆ ที่อาจจะยังอยู่ในร้านอีกประมาณ ห้าถึงหก แสนบาท ก็คงจะเสียหายหนักจากน้ำเน่าอยู่ดี แต่ตอนนี้คือมันว่างเปล่าไม่เหลืออะไรเลย เจ้าของร้านต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมด ท่ามกลางวิกฤตที่ทั้งจังหวัดสงขลา มีคนได้รับผลกระทบไปแล้วกว่า หกแสนสามหมื่นห้าพัน คน คุณผู้ฟังนึกภาพตามสิครับ ย้ายมาจากกรุงเทพ เอาเงินเก็บ เอาความฝัน เอาหัวใจมาลงทุน หวังจะสร้างงาน สร้างรายได้ให้ชุมชน แต่กลับมาโดนแบบนี้ ถ้าเรื่องนี้มันเป็นความฝันของคุณล่ะ คุณจะทำยังไงต่อไป ฟังกันต่อครับ มันมีเรื่องที่คาดไม่ถึงอีก แล้วใครเป็นคนทำ หลักฐานมันชี้ไปที่ไหน มาดูกัน โอ้โห คุณผู้ฟังครับ ล่าสุดเช้านี้เลยนะ เจ้าของร้านเขาประกาศแล้วว่า เขารู้ตัวคนร้ายแบบค่อนข้างแน่ชัดแล้ว แล้วมันไม่ใช่โจรจากที่ไหนไกลเลย แต่เป็นคนในชุมชนเขต แปด เองนี่แหละ ที่มันน่าโมโหคือตรงนี้แหละครับ แล้วที่รู้ตัวได้ก็เพราะว่ามีพลเมืองดี คนที่อยู่ในละแวกเดียวกันนั่นแหละ เขาใจเด็ดมาก แอบถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน แล้วส่งให้ตำรวจแบบลับๆเลย พอตำรวจสภ.หาดใหญ่เข้าไปตรวจสอบเมื่อเช้านี้ ก็เจอร่องรอยชัดเจน ทั้งรอยเท้าตอนปีนกำแพง รอยตัดที่ประตู กล้องวงจรปิดรอบๆ ก็จับภาพคนต้องสงสัยได้ประมาณ สามถึงสี่ คน ใส่เสื้อฮูดสีดำ สวมรองเท้าผ้าใบ ขับมอเตอร์ไซค์หนีไป ป้ายทะเบียนอาจจะเบลอๆหน่อยแต่เห็นชัดว่าเป็นรถสีแดง มูลค่าความเสียหายทั้งหมดรวมแล้ว สองจุดแปด ล้านบาท แบ่งเป็นของที่หายไป สองจุดห้า ล้าน กับค่าซ่อมร้านอีกประมาณ สามแสน บาท ตอนนี้เจ้าของร้านยื่นหลักฐานทั้งหมดให้ตำรวจแล้ว คาดว่าน่าจะจับตัวได้ใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนี้แหละ เพราะในคลิปที่ได้มาเนี่ยเห็นหน้าค่อนข้างชัดเจน ตอนนี้ context ของชุมชนเขต แปด มันเปลี่ยนไปเลย จากที่เคยคึกคัก ตอนนี้มันกลายเป็นพื้นที่ที่คนหวาดระแวงกันเองไปแล้ว มีรายงานการปล้นร้านสะดวกซื้ออื่นๆด้วยนะ ถึงขั้นมีวัยรุ่นในพื้นที่โพสต์ลง ไอ จี อวดว่าไปปล้นเหล้าเบียร์บุหรี่มาได้ มูลค่าเป็นแสน แล้วก็อย่างที่เล่าไปตอนต้น ว่าชาวบ้านบางกลุ่มเริ่มก้าวร้าว อาจจะมาจากความเครียดที่ความช่วยเหลือเข้าไปล่าช้า ถึงขั้นยิงปืนขู่กู้ภัยไปสองครั้งเมื่อวานนี้ แต่ในความมืดมิดมันก็ยังมีแสงสว่างอยู่นะครับ เพราะเช้าวันนี้เหมือนกัน มีจิตอาสาเกือบ สองพัน คน เริ่มเข้าไปช่วยกันฟื้นฟูแล้ว มีทั้งอาสาสมัครเข้าไปช่วยซ่อมบ้านทำความสะอาด ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ก็ลงมาคุมเอง สั่งให้รายงานข่าวกันดีๆ เพื่อป้องกันข่าวลือ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีทหารโดนยิง อะไรทั้ง ทั้งนั้น ตอนนี้มีหน่วยซิลเฝ้าพื้นที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยแล้ว หืม เรื่องนี้มันสะท้อนภาพที่น่ากลัวนะ สถิติจากปภ.ในปีก่อนๆ บอกว่าเวลาน้ำท่วมทีไร อัตราอาชญากรรมในพื้นที่มันจะพุ่งสูงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงจะเจอเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ เจ้าของร้านเขาก็ยังบอกว่า ผมยังไม่ยอมแพ้ แล้วก็ขอบคุณคนในชุมชนส่วนใหญ่ที่ดี ที่ช่วยกันส่งหลักฐานมาให้ โกรธแทนไหมล่ะครับ คนในชุมชนนี่แหละที่ทำร้ายกันเอง ท่ามกลางน้ำท่วมที่มันกำลังจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เดี๋ยวมันยังมีแสงสว่างอยู่ แล้วทางออกของเรื่องนี้คืออะไร มาฟังสรุปปิดท้ายกันครับ สรุปนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวร้าน TOYS Gallery ที่หาดใหญ่ ที่โดนปล้นก่อนน้ำจะท่วมเขต แปด แค่วันสองวัน ของสะสมหายไปเกือบ สาม ล้านบาท แต่สิ่งที่มันสะเทือนใจที่สุดก็คือ คนร้ายมันคือคนใกล้ตัว คนในชุมชนเดียวกันเอง ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่โดยรวม น้ำลดลงไปแล้วประมาณ สิบถึ
ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ ผู้เสียชีวิตที่รอการพิสูจน์ก็ยังมีอีกเป็นร้อยราย ชุมชนกำลังบอบช้ำ แต่ก็กำลังลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจ ช่วยกันแชร์ข่าวนี้ออกไปให้คนอื่น ๆ ได้รับรู้ หรือถ้าอยากช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็สามารถบริจาคได้ที่กองทุนของพมจังหวัดสงขลา หรือจะสมัครเป็นอาสาสมัครก็ได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ และถ้าคุณผู้ฟังชอบการสรุปข่าวสั้นๆ กระชับชับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ ที่ช่องสรุปสั้นของเรานะครับ ข่าวเด็ดๆ ทุกวันไม่ยาวไม่น่าเบื่อแน่นอน สุดท้ายนี้ในยามวิกฤตแบบนี้ ชุมชนคือพลังที่สำคัญที่สุด ผมหวังว่าร้านนี้จะสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้ง และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ชาวหาดใหญ่ทุกคนปลอดภัยครับ